สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องที่ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากๆด้วย เป็นเนื้อหาที่เราได้มาจากวิดีโอ YouTube ชื่อ เก็บความทรงจำ Saharat K Music นะครับ หลักๆเลยคือเรื่องความรู้สึกเนี่ยแหละครับ กับการเก็บความทรงจำรักครั้งเก่า การรับมือกับความคิดถึง แล้วก็ประเด็นสำคัญคือการเลือก เลือกที่จะจำแต่สิ่งดีๆอะครับ แม้ว่าเอ่อความสัมพันธ์นั้นมันจะจบไปแล้ว
ค่ะ เป็นเรื่องที่สะท้อนสภาวะจิตใจที่น่าค้นหามากเลยนะคะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจมุมมองที่เนื้อหานี้เขานำเสนอ เกี่ยวกับความทรงจำความรักแล้วก็การปล่อยวาง มีจุดหนึ่งที่ดึงความสนใจตั้งแต่แรกเลยนะคะ ประโยคที่ว่า บางครั้งคนบางคนเลือกอยู่ในความทรงจำมันดีกว่าให้ความจริงเข้ามาเจ็บช้ำหัวใจ อืม ฟังดูเหมือนกับว่าความทรงจำมันกลายเป็นเอ่อพื้นที่หลบภัยจากความจริงไปแล้วนะคะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลองแกะดูกันต่อเลย แกนหลักที่เห็นได้ชัดๆเลยคือ การที่คนคนหนึ่งยังอยู่ คือยังอยู่ในใจเรา แม้ตัวจริงจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ในเนื้อหาก็ใช้คำตรงๆเลยว่า เธอยังอยู่ในใจ มันไม่ใช่แค่ความคิดถึงลอยๆนะครับ แต่มันเหมือนเป็น เป็นสถานะที่ยังคงอยู่ข้างในตัวเรา
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ มันเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ว่าจะเก็บเป็นความสุขในใจ คือไม่ได้เก็บความเศร้าหรือความเสียดาย แต่เลือกที่จะมองว่า แค่การมีเธอในความทรงจำมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ อันนี้มันเหมือนเป็นการคัดเลือกความทรงจำอย่างมีสติมากๆเลยนะคะ
ตรงนี้ผมว่าน่าคิดนะครับ การเลือกจำแต่สิ่งดีๆ ฉันจะจดจำแค่เรื่องราวที่ดีไว้ แล้วก็ตอกย้ำด้วยการปล่อยให้เป็นความทรงจำ อย่าพยายามดึงกลับมา มันเหมือนกับการยอมรับความจริงส่วนหนึ่งนะว่า เออ มันจบไปแล้ว แต่ก็ก็ปฏิเสธความจริงอีกส่วนหนึ่งคือความเจ็บปวดหรือความไม่สมบูรณ์ ไปพร้อม ๆ กันเลย
ใช่เลยค่ะ เป็นการสร้างสมดุลที่อืมค่อนข้างเปราะบางมากเลยนะคะ เพราะในขณะที่เลือกเก็บแต่สิ่งดีๆ เนี่ย เนื้อหาเองก็ยอมรับถึงความเจ็บปวดที่มันยังอยู่นะคะ มีการพูดถึงความคิดถึงที่กรีดหัวใจคำว่ากรีดเนี่ยมันโอ้โหฟังแล้วรู้สึกรุนแรงมากเลยนะแสดงว่าความเจ็บปวดนั้นมันมีอยู่จริงแล้วก็รุนแรงด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเลือกที่จะไม่ทำอะไรกับมัน ไม่พยายามดึงกลับมานะคะ
อือหือ แสดงว่าความทรงจำที่เลือกเก็บไว้นี้มันมีพลังมากกว่าความเจ็บปวดในปัจจุบัน หรืออย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่เอ่อเลือกจะให้ความสำคัญมากกว่า มันกลายเป็นเกราะป้องกันตัวจากความเป็นจริงอย่างที่คุณว่าไปตอนต้นเลยนะครับ อย่าให้ความจริงทำร้ายเรา
ค่ะ เป็นไปได้มากเลยค่ะว่า ความทรงจำที่ถูกคัดสรรแล้วก็ปรับแต่งแล้วเนี่ย มันให้ความรู้สึกปลอดภัย แล้วก็ควบคุมได้มากกว่าความเป็นจริงที่ไม่แน่นอน ความรักในรูปแบบนี้มันก็เลยดำรงอยู่ได้ผ่านความคิดถึง ถึงจะไม่เจอหน้า แค่ได้คิดถึงเธอก็พอ แล้วภาพของคนในความทรงจำก็ไม่เปลี่ยนด้วยนะคะ เธอยังคงเหมือนเดิม ไม่เหมือนคนจริง ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งการเผชิญหน้ากับความจริงตรงนั้นอาจจะทำลายภาพจำที่สวยงามนี้ไปได้เลยค่ะ
แต่แต่ก็มีการยอมรับอดีตอยู่ด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นการหลอกตัวเองไปซะทั้งหมด มีท่อนที่บอกว่าแม้จะกลับไปไม่ได้ แต่ก็ยังมีวันนั้นที่เคยรักอยู่ มันคือการยอมรับว่าเรื่องราวดีๆน่ะมันเคยเกิดขึ้นจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่จินตนาการขึ้นมา
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ มันคือการให้คุณค่ากับอดีต แม้ว่าจะตัดขาดจากปัจจุบันแล้วก็อนาคตไปแล้วก็ตาม และที่ลึกซึ้งไปอีกคือแม้แต่กับความรักที่อาจจะดูเหมือนอืมไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรก อย่างที่เนื้อหาพูดว่าบางความรักที่ไม่ควรได้พบ มันอาจดีที่ไม่ต้องมี ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นการปฏิเสธนะคะ แต่กลับตามด้วยว่าความทรงจำที่เธอฝากไว้ยังคงมีความหมาย
โอ้โห ตรงนี้มัน มันย้อนแย้งแต่ก็พอเข้าใจได้นะครับ คือถึงแม้จะคิดว่าความสัมพันธ์นั้นไม่น่าจะเกิด แต่พอมันเกิดขึ้นแล้ว ประสบการณ์ ความรู้สึกที่ได้รับ มันก็ยังคงมีคุณค่า มีความหมายในตัวเอง ไม่ได้ถูกลบล้างไป เพียงแต่เปลี่ยนสถานะไป อยู่ในรูปแบบของความทรงจำที่ถูกเลือกเก็บไว้แทน
สรุปแล้วนะคะ แก่นสำคัญที่เราได้จากการคุยกันเรื่องนี้ก็คือ ความทรงจำมันเป็นมากกว่าแค่การระลึกถึงอดีตนะคะ แต่มันเป็นกระบวนการเลือกอย่างตั้งใจ เป็นเหมือนกลไกทางจิตใจในการรับมือกับการสูญเสีย ความเจ็บปวด แล้วก็เป็นการแก้ไขอดีตให้สวยงาม เพื่อรักษาคุณค่าทางความรู้สึกบางอย่างไว้ โดยแยกมันออกมาจากความซับซ้อน หรือความเจ็บปวดที่อาจจะเกิดขึ้นในความเป็นจริงปัจจุบันค่ะ
เหมือนเป็นการสร้างเอ่อพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวในใจ ที่เก็บเฉพาะของสวยๆ งามๆ ไว้ดูอย่างนั้นสินะครับ มันก็คงช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายขึ้นบ้าง แต่ก็น่าคิดต่อนะครับ
ค่ะ สิ่งที่น่าขบคิดต่อก็คือว่า เมื่อเราเลือกที่จะอยู่ในโลกของความทรงจำแบบนี้ เรากำลังปกป้องความรู้สึก หรือตัวตนด้านในของเราเอาไว้กันแน่คะ แล้วในขณะเดียวกัน เรากำลังหลีกเลี่ยง หรือปฏิเสธความจริง ในแง่มุมไหนบ้าง การสร้างพื้นที่ปลอดภัยในความทรงจำแบบนี้ มันก็ให้ประโยชน์ในแง่การเยียวยานะคะ แต่ก็อาจจะมีราคาที่ต้องจ่ายในระยะยาวเหมือนกัน ซึ่งคำตอบสำหรับคำถามนี้ อืม ก็คงแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะคะ
ในคืนที่เงียบเหงา ยังเห็นเธอในฝัน แม้ว่าเธอไม่อยู่ตรงนี้ แต่เธอยังอยู่ในใจ เพราะบางครั้งคนบางคนเลือกอยู่ในความทรงจำมันดีกว่าให้ความจริง เข้ามาเจ็บช้ำหัวใจ ความคิดถึงที่กรีดหัวใจ คือสิ่งที่ฉันยังคงยอมรับ แม้จะไม่มีวันได้กลับไป เรายังมีวันนั้นที่เคยรัก ปล่อยให้เป็นความทรงจำอย่าพยายามดึงกลับมา ฉันจะจดจำแค่เรื่องราวที่ดีไว้ เก็บเป็นความสุขในใจอย่าให้ความจริงทำร้ายเรา เพราะแค่เธอในความทรงจำมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ แม้จะไม่เจอหน้า แค่ได้คิดถึงเธอก็พอ ให้รักเราถูกฝังในนั้น ไม่ต้องพบกันอีกก็ยังรัก ทุกครั้งที่มองฟ้า ฉันยังจำรอยยิ้มของเธอ ไม่ว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไป แต่เธอยังคงเหมือนเดิม บางความรักที่ไม่ควรได้พบ มันอาจดีที่ไม่ต้องมี แต่ความทรงจำที่เธอฝากไว้ ยังคงมีความหมาย ฉันเก็บทุกอย่างไว้อย่างดี แม้ความเจ็บนั้นมันจะลึก แต่ขอให้เธออยู่ในนั้นให้ฉันได้รู้สึก ไม่หายไป ปล่อยให้เป็นความทรงจำอย่าพยายามดึงกลับมา ฉันจะจดจำแค่เรื่องราวที่ดีไว้ เก็บเป็นความสุขในใจ อย่าให้ความจริงทำร้ายเรา เพราะแค่เธอในความทรงจำมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ แม้จะไม่เจอหน้า แค่ได้คิดถึงเธอก็พอ ให้รักเราถูกฝังในนั้น ไม่ต้องพบกันอีกก็ยังรัก ครั้งที่มองฟ้า ฉันยังจำรอยยิ้มของเธอ ไม่ว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไป แต่เธอยังคงเหมือนเดิม บางความรักที่ไม่ควรได้พบ มันอาจดีที่ไม่ต้องมี แต่ความทรงจำที่เธอฝากไว้ยังคงมีความหมายฉันเก็บทุกอย่างไว้อย่างนี้แม้ความเจ็บนั้นมันจะลึกแต่ขอให้เธออยู่ในนั้นให้ฉันได้รู้สึกไม่หายไป ปล่อยให้เป็นความทรงจำอย่าพยายามดึง กลับมา ฉันจะจดจำแค่เรื่องราวที่ดีไว้ เก็บเป็นความสุขในใจ อย่าให้ความจริงทำร้ายเราเพราะแค่เธอในความทรงจำ มันก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอแม้เธอไม่มีเราในชีวิตจริง ก็ยังมีความรักอยู่ในใจให้เธอเป็นทุกสิ่ง ในความทรงจำ